มาซ้อมเฮ้ย
อ้าว
ทหารกูรบแล้วห้ามแพ้
เฮ้ย
เนี่ยมึงใคร
โหเล่น
ชื่อ ยืนผงาด ประกาศก้องสู้แทนพี่น้องเชียงรายของกรรมวุฒิ เดินกายให้ท่านทั้งหลายนับถือของเป็นสิ่ง สู้เสือ ให้ท่านจงเชื่อ ฝีมือ
เออ
ไม่เห็นจะเท่าไหร่เลยเบี้ยฟาบาท
แสดงให้เต็มที่กันแล้วกัน ไอ้นี่ตัวอะไร นิ้วยาวมาก
เห็นเนินยม มาแก่ หน้า
เห็นหนานยงแก้ผ้าเขาแล้ว
เฮ้ย
อ๋อแก้หน้า
อ้าว โอ้
เรารักษา เยดี
ตีที่หลัง
พยักหน้าในท่าที สู่เขา เลยพี่ ลบคำมินให้สิ้นหายให้ชื่อเชียงราย ระเบิ
แสนลำพึง
ผู้เจ้าค่ะ
อย่าให้ถึงมือข้า
รับด้วยเกล้า
อุรสา รู้จักเหรอลูก
ไปเดี๋ยวค่ะ
แสนลำพึง
อย่าไปยอมมันลูก
ไอ้แม่ทัพอะไรนะแสนบึ้งตึง
แสนลำพึง
เขาชอบบึ้งตึงอะถึงโดนพี่เขาตบ
ขอเดชะเก้าชั้นขุนแผนขอเป็นคนสู้เองพระเจ้าค่ะ
เชิญ โอ้
ระวังตัวด้วยพี่ค่ะมันเก่งมาก
ชมการตีทวนตีดาบจากพระเอกผู้นำทีมงานศรรามอเนกลาภพระเอกผู้สร้างสรรค์ กับดาวร้ายไอ้ดำมหาการครับ
ใคร
ไอ้เตี้ยมหาภัย
โอ้โห
เลิกชัยราเชน
เฮ้ยก่อนจะพูดเดี๋ยวถอดหน้ากากออกก่อน
ถอดแล้ว
อ๋อ
นี่หน้าจริง ลิเกบ้าอะไรสวยแค่ฉากแรก สู้เขาหลาน
ระวังตัวนะพี่
เฮ้ยโอ้ย
เฮ้ย
เก่งมาก
มาสู้เฮ้ย
อ้าว
ทหารกูรบแล้วห้ามแพ้
เฮ้ย
เนี่ยมึงใคร
โหเน้นทุกดอกแล้วบอกเพื่อนกัน
ขอเดชะ ไอ้หนานยองวันนี้ฝีมือมันเก่ง มันอาจเป็นไส้ศึกของขุนเครือก็ได้พระเจ้าค่ะ
ไอ้เด็กคนนี้เลย
เอาอย่างนั้นให้ทหารจับตัวมันเลยลูก
รับได้แล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
ไปได้ยังไง
เฮ้ยเฮ้ย
พี่ทำอะไรเนี่ย
เฮ้ย ไปลูก จับตัวมันท่านพ่อ ช้าก่อนทหารไม่